ย่าย่าแล้วมันบ่คือเออนั่นได้
สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ วันนี้มาดามเมืองโพมาเที่ยวเต่างอยนะคะทุกคน นี่คือคำบูชารูปพญาเต่างอยนะคะ จุดธูปสามดอกท่องนะโมสามจบนะคะ เดี๋ยวไปกราบไหว้ท่านก่อน
เอาปู่พญาเต่างอยเมื่อนี้มีลูกมีหลานเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ เพื่อนมากราบมาไหว้ปู่พญาเต่างอยมาขอโชคขอลาภขอพรจากองค์ปู่พญาเต่างอยและก็ยังมีจิตใจเป็นกุศล
มาจากเวียงจันทน์
มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันมาทำบุญเปิดประตูโชคกับองค์ปู่พญาเต่างอย สาธุเด้อขอให้องค์ปู่พญาเต่างอยปู่นาคายานาคีผู้มียันทิพย์ยันมีผู้มีบารมีแก่กล้า
มาดามเมืองโพมักเซียมซีเด้ นะคะ
บัดนี้ผู้ข้าจะได้ขออาราธนาเชิญบุญญาบารมีขององค์ปู่พญาเต่างอย
สาธุสาธุค่ะ
จงได้มาเปิดประตูโชคให้กับคุณ อัมพรจันทวงศ์และก็คุณ คนยิ่งมาเนี่ยพงสุวรรณแล้วก็คุณใบแล้วก็เป็น
ยกอะไร เดี๋ยวยกอันนี้ก่อนเด้อ
ใบพรนะครับที่มาเปิดประตูโชควันนี้ด้วยตัวพระองค์เองด้วยเถิดเอาตั้งอกตั้งใจน้อมจิตน้อมใจเด้อ
อืมมีไฮด้วย
สาธุใบพร
อันนี้นี่ไฮนี่หูบ่อหย่างคะนี่
เวียงนันชัยแล้วก็คนยิ่งพรมสุวรรณ
อันนี้ เลขนะคะ ผู้ใดจับเขย่าเลขนี่
ทำธุรกิจอันใดก็ดียิบจับอันใดก็ดีก็ขอให้เป็น
ฮะ
จะไม่คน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 
เงินเป็นทองเงินนองล้นหลาม
คนคนคน
คนคน
ให้ได้เป็นเศรษฐี
คนก่อน
คนคนไม่กระจับ
มหา
แล้วก็
ขึ้นสามลูก
เศรษฐีในปีนี้และปีต่อไปมีแต่รวยรวยเฮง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 
อ๋อแล้วอันนี้ก็เนี่ยเหมือนกันเหรอ สามลูกใช่ไหม
ทีทีทีละลูก
พุทธบังเก
จับขึ้นลูกิเดียว
ดเปิดมหาบารมีเปิด
เออ
เดี๋ยวจะเลี้ยงให้เอฟซีดูห้า
ประตูเงินเปิดประตูทอง
ห้า
เปิดโชคเปิดลาภเข้ามาสู่
แล้วจับมาอีกเหรอ
แซงอีก
เนื้อสู่กายสู่มือทั้งสองของท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เอา
อาพิมพ์นะครับคุณใบคุณอัมพรคุณใบใบหอมแล้วก็คุณยิ่ง
อะไรเนี่ยเลขสองอีกเหรอ อ๋อสาธุสาธุเอฟ
จงน้อมจิตน้อมใจอธิษฐานเงินบุญเฮาเด้อที่ล้นสากับพญาเต่างอยในมือนี้
ซีดูนะคะ นี่อะไรอ่ะ ศูนย์เหรอ
จากบ่มีเงินก็ขอให้ได้เงินจากเงินบาทขอให้กลายเป็นเงินร้อยเงินพันเพิ่มพูนทวีขึ้น
โอ้โห มีเลขด้วย
ให้มีแต่เงินไหลนองทองไหลหลั่ง
ก็ไม่แน่นะคะเนาะ
สุทร
มันเป็นน้ำโชคเหรอ
อ่าได้เลขเขย่าเลขนะคะ
เอาพระเจ้าพระโมทนา อ่านอยู่แล้วกันเหรอ โอ้สุนทร อ่า
มาเสี่ยงดวงที่นี่เตางอยเด้อพี่น้อง
คืออ่านเราเพราะคนสวดที่เข้าตัวนี้คือตัวนี้เข้าเมื่อกี้นี้
อ๋อนี่ยกพระนะคะ ที่เสียงทาย
พญาเต่างอยบอกว่าในอดีตชาติก็ดีชาตินี้ก็ดี
อ้าวยกพระ ขึ้นไหมเจ๊
หรือมือนี้ก็ดีจงเป็นภาวะปัจจัยน้อมนำช่วยผลักช่วยดันช่วยค้ำช่วยโย
ไม่ขึ้นไป โอ้ยังไม่ได้
ในสิ่งที่ลูกหลานได้ขอกับอ้งค์ปู่พญาเต่างอยไปแล้วนั้นให้สำเร็จโดยฉับพลันทันใจด้วยเถิดอาสา
เอายกขึ้นไหมเนาะโอ ยกขึ้น มาขอพรเพื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดามยกพระก่อนเด้อค่ะเด้อ
ธุสาธุอา ปีข้อปีนั้นเด้อ
อธิษฐานขอพรก่อนนะคะ มาตอนแรกนะคะเนี่ย พญาเต่างอยสร้างเมื่อ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ
ดอกไม้ธูปเทียนบูชาได้ตามกำลังศรัทธาเด้อ
อำเภอเต่างอยจังหวัด
หลานเด้อท่านใดต้องการที่จะกราบจะไหว้
สกลนครนะคะ จบจากนี้ก็สิไปย่างตลาดนัดเนาะ เดี๋ยวมาดามมาพูดเฮ็ดบุญก่อนนะคะ มีน้อยก็ทำน้อยค่ะพี่น้อง ช่วยเหลือสาธารณสุขอำเภอเต่างอยนะคะ ไปหาเงินทำบุญก่อนค่ะ
เมืองนครพนม
นี่นะคะ
ยี่สิบบาทขออนุโมทนาสาธุบุญ
ทำบุญกัน
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสวีวันพุทธา
ไปย่างตลาดก่อนนะคะ เบิ่งซุ่มนี่ก่อน ห้องสมุดก่อนสกรห้องสมุดนะคะนี่ไซละสมุดบัดนี้อ๋อนี่สมุดนะคะ สมัยนี้บ่ค่อยอ่านกันแล้วนะคะ ห้องสมุดเพิ่น คมชัดลึกเพิ่นนะ นี่นะคะ ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวบ้านตลาด นี่นะคะโอ้ยมีคุณพิธาด้วยนะคะจดหมายจาก ฮาร์วาร์ดฮาร์วาร์ดและฮาร์วาร์ด นี่นะคะหนังสือพิมพ์อ่านได้นะคะ มุมหนังสือเด้อค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็เย็นสบายนะคะเนาะ ซุ้มเต่างอยบ่ ตรงนั้นจะเป็นสะพานข้ามบ่คะ วันนี้อากาศก็หนาวจักหน่อยนะคะพี่น้อง นี่จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวสิพาข้ามแม่น้ำก็น่าค่ะ นั่น เป็นแพ ศาลาแพเนาะ นานๆจะได้มาสักเทื่อนึง โอ้เขาขายอย่างได้ปุ่นเนาะ เดี๋ยวสิไปย่างตลาดอยู่จังเอ้าเป็นหยังน้องหมานี่ ฮัลโหล เพิ่นนอนอยู่ผู้เดียวเป็นหยังวะ โอ้ยหมาผู้ใดพี่น้องนะเจออยู่เต่างอยนะคะนี่ ฮัลโหล เพิ่นนอนตากแดดเอ้ยเป็นหยังปะเนาะ โอ้น้องหมาพี่น้อง ข้ามอยู่ว่าสะพานนี่ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนิดนึงก่อนนะคะ ตัวตลาดจะคึกคืนมากเลยนะคะ ตลาดนะ เขามีเวลาเปิดปิดแน่ๆเลยนะคะนี่ อือหือบรรยากาศดีมากเลย จักรยานข้ามได้มอเตอร์ไซค์ไม่แน่ใจนะคะ น้ำเลิกอยู่บ่เนาะ น่าจะบ่เลิกปานใดมีซักไว้อยู่เนาะ ไปย่างตลาดต่อเลยนะคะ ตลาดเพิ่นก็คึกคืนขนาดเบิ่งทรงนี่ ดนตรีตลอดเลยนะคะ คึกครื้นคึกครื้นมาก เด็กน้อยตีกลองค่ะ โอ้โห คนหลายขนาดเลยอยู่เต่างอยเนี่ยค่ะ โอ้ทางเข้าตลาดมันก็แคบเอาไหม นี่คือทางเข้าตลาดนะคะ ตอนนี้ฮ้อนแล้วบ่ได้หนาวแล้วบัดนี้ มีหยังขายแน่เนาะ
สองโลหนึ่งขีดครับสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเอาเลยไหมครับ
ของกินเยอะแยะเลยนะพี่น้อง ป้าโต โอ้ตลาดใหญ่มากนะคะเนี่ย พูดนะคะป้าโต ยางไปทางใดก่อนนี่มันหลายแห้งไหม เดินไปทางนี้ก่อนเนาะ มาดามมาโพจักสิซื้ออย่างขาหลายคักขนาดเลย ป้าดของกิน ป้าดทุกคน ทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ <laughs> แปลกหูแปลกตามากเนาะ ซูชิก็ห้าบาทนะ ห้าบาทแล้วก็มีแถมด้วยนะ สิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้โห ดูดิ
ครับผม
ของกินและคนซื้อก็หลายหลายค่ะพี่น้อง แม่ค้าก็เยอะคนซื้อก็เยอะนะคะ อือหือ เราต้องเดินดูก่อนแล้วเราจะซื้อนะคะ ถ้างั้นสิบ่มีมือจับ โอ้โห ดู มะขามหวานใหม่ตะแปะ อยากกินทุกอย่างตอนนี้นะ หิวข้าว แต่อดเอาไว้ก่อน
ป้าเด้อครับเด้อป้าเด้อครับเด้อไปนี่เด้อครับเด้อ เด้อครับเด้อ
จะกัดข่อยเด้อ ป้าปลาทูเพิ่นนี่ใหญ่ๆเอาไหม มาดามเมืองโพบ่อยากซื้อตอนนี้เพราะว่าบ่มีมือจับค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อตอนนี้นะ เออ
ไม่ได้มาแล้วนะคะ
อืม ถุงเท่าไหร่ไม่ทราบ
ยี่สิบเลยจ้า
ผู้แลห้าสิบนะคะ
เลหวานกรอบเลยจ้ะแม่ เลือกได้เลยจ้าเอาไหนดีคะ ไปกล่องละยี่สิบห้า ไปยี่สิบเลยนะ
มีอะไรน่าซื้อไหม
สิบบาทเลือกกันเลยนะคะ โลละสิบบาทจ้ะ
อ่าลูกชายอยู่แถวนี้
เลยจ้าค่ะโกร้อนๆเลยค่ะไข่ชิ้นละสิบเลยนะจ๊ะ บราวนี่ยี่สิบบาทเลยจ้า
โอ้โห สุดยอดไปเลย ตลาดริมน้ำ พุ่ง น้ำพุงเต่างอย
ต้องการจะทำกุญแจกันเอาไว้ใช้นะครับ กุญแจของท่านชำรุดกุญแจหาย อยากจะทำลูกกุญแจสำรองเอาไว้ใช้ มาติดต่อที่รถเมล์บริการของเราเลยครับ
เอ้า